จูทีปะกชิตีจิกตีดิกดินดิกดินจิกจูปะกตีเวดเฟดบโยเวนะ pokemon UNITE สวัสดีครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ pokemon UNITE อยู่ไหน กับช่วงกล้าเกรียน bug Rank 1 Match แจ่มจิตใส มาดูกันว่าผมจะเล่นแพ้หรือผมจะเล่นชนะนะครับ เข้าเกมเลย มาลุยกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ระดับ Elite Class 3นะฮะ ไป มาแล้วครับผมนะฮะ กดพร้อมเลย ดูสิ ทีมเราจะ ลงตัวอะไรบ้างนะครับผม รอก่อน มีแล้วครับผม โอ้โห มีครบแล้ว อย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้นี่เลยฮูป้านะครับผม ไป นะฮะ ดูสิ รอบนี้ครับ เตรียมตัวครับผม ลุย โอเค เตรียมพร้อม นะผม ไปเลนไหนกันบ้างนะครับผม เราต้องลงข้างล่างแล้วอย่างนี้โอเคครับผม มา ขอก่อนเลยครับ ขอก่อนเลย ครับ ตีลิงก่อน ตีลิงก่อน เห็นแล้วตีลิง มา โอเค เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห มันใกล้เข้ามาแล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห มา3ตัวเลย มา3คนนะ3คน ยังไงดิ ยังไงเนี่ย ยังไง โอ้โห มาครับ โดน โดนนี้โดน โอเค โอ้ ตาย โอ้โห มันตีแรงมากครับผม นะฮะ เราก็ตัวบาง ตัวบางนะครับผม เอาละครับ เราจะเสียป้อมแล้วไหมเนี่ย โอ้โห มาเป็นแต้ม 19 แต้มนะครับ โอ้โห มา โอ้ถึกมากครับ ถึกมากครับ ฝั่งนู้นนะครับ มา โอ้โห โอ้โห ท่าทางจะไม่ไหวมั้งเนี่ย รอบนี้นะ มา โอ้โห ลุมกระจุยเลยครับลุมกระจุยเลยครับ อืมอืม อืม อืม ไปแล้วครับไปแล้วครับหนีก่อนหนีก่อน เอาผลไม้มาด้วยอ้าวไม่ใช่ผลไม้โอ้โหเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดี อันนี้กันมา โอเค ไปเลยครับนี่ อย่าชนะ อย่าชนะ นะครับผม แล้วก็ เราต้อง up level นะครับ up level ก่อนนะครับไม่ได้ครับ ต้อง up level ก่อนนะฮะโอ้โหอ้าวมาแล้ว มาแล้วไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ มาครับมาเดะมาเดะ มาโอ้โหเราจะตายแล้วครับ เรียบร้อยครับ โหดมากครับ เอาละครับ แตกแน่ๆครับข้างล่างครับผมนี่ ทำเละเทะเลยนะฮะ มาเกรียนมาเกรียนนะครับโอ้โห ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยไม่รอดแล้วฮะ โอ้โหแย่ครับ แย่นะครับผมแย่นะครับผมแย่นะครับผมมา มา มา มายังไง อืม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 โอเค ยังไงครับ เอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดีอันนี้กัน มาครับ โอ้โหเลือกไม่ถูกแล้วเลือกมั่วเนี่ยท่าเนี่ย ไปเลย ไปเลยครับผม มาครับมาครับผม อืม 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 มาครับ มาครับ โมโหแล้วโมโหแล้วนะครับโมโหแล้วครับเรานี่เล่นเสียฮะเราเล่นเสียนะครับ มาอีกใครอีกใครอีก ครับผม อืมอืม อืมแตกโอเคเยี่ยมมาก โอ้โห นะครับ ขอเลเวลก่อนไม่ได้นะต้องขอเลเวลก่อนนะครับ อืม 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 อืมอืมอืมโอ้วับไปวับมาโอ้งงครับ skill อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โหเอาละครับ เอาละครับ มายังไงครับเนี่ยยังไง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 ครับผม มา มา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  มา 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 เข้ามา เรียบร้อยครับผมโอ้โหนึกว่าจะตายนะครับ เรามากันเอาไว้นะครับเรามากันเอาไว้นะครับ ไม่ได้ครับ ให้เพื่อนๆเขา ไปบุกให้เต็มที่นะครับ เรา ต้องแบบนะฮะ รอบคอบไว้ก่อนนะครับรอบคอบไว้ก่อนนะครับต้องระแวงไว้ก่อนมา มา เออ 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 เออมา ยังไงครับ อืม อืมหืม ยิงเข้าไปเก็บเลเวลไปเก็บเลเวลจะแล้ว ถ้า teleport นี้ ใช้ไม่ดีนี่ซวยนะครับบอกเลยว่าใช้ไม่ดีนี่ซวยนะครับผม อืมอืมอืม อืม อืม อืมเยี่ยมมากครับ โอเค ไปต่อครับไปต่อ ยังไงครับ โอเค ไปครับ ยังไงครับ ขอหน่อย มาครับ โอ้โห เมื่อกี้จะบัฟนะครับกดผิด โอ้มา ครับ ไปลุยกันต่อ ไปลุย นี่ครับ monster นี้เลย monster นี้เลยนะฮะเต่ามังกรมา ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับผม ยังไงครับผม นี่นะครับ โอเค ไปหนึ่งอันก็ยังดีครับผมไปหนึ่งอันหนึ่งอัน อย่าให้โมโห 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 อย่าให้โมโหนะครับ โอ้ยจะชนะหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยถ้าโดนลัดทันเดอร์นี่ก็ แพ้เหมือนกันนะครับแพ้เลยอ่ะต้องบอกว่าแพ้เลยนะครับผมโอเค ไปครับ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อนะครับผม ไปกันต่อครับผมนี่นะเจอกับดัก กับดักครับผมเจอกับดัก มา โอ้โหโอ้โห นะฮะได้อะไรมาโอ้โหได้แต้มมานะครับ กันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนไม่ได้ครับ เอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหโอ้โหนะครับ ยังไงครับ ยังไงครับ ตีไปก่อนตีไปก่อนตีไล่ไปก่อน โอ้โห ครับ ยังไงครับเนี่ยตอนนี้ นะครับ ยังงงอยู่ครับยังไงล่ะยังงงนะยังไงอ่ะเอ้า มา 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 โอเค มาครับผม เรากันก่อนนะครับกันให้ถึงที่สุดก่อนนะครับไม่ได้ครับ นะฮะถึงจะเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ต้องเตรียมตัวครับผม
มา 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 อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ยตายครับ โดนลุมนะ สวยแล้วครับแตกแล้วครับอย่างนี้ป้อมแตกแล้วครับ แตกแล้วจริงๆนะโอ้โห สวยแล้วครับสวยจริงๆครับ แตกแน่ๆครับเอ้า นะฮะ ไม่ยอมกดนะครับฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมกดอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ไปเลยครับนี้ไปเลยครับ จะโดนลาทันเดอร์ไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย ไปก่อนขอไปก่อน ขอไปก่อน นะครับผม มาโดนอย่างนี้โดน ไหนใครอีกใครอีกไหนใครมาอีก ไหนใครมาอีก ไหนใครมาอีกใครลาดในหญ้ามีไหม มีใครลาดหญ้าไหมไม่มีนะโอเคครับได้แล้วครับ โอ้โห นะ ชัยชนะครั้งนี้ครับเราไม่ออมมือให้นะฮะ ไม่ออมมือให้นะครับผมไม่ออมมือให้นะครับ ขอหน่อยก่อนตาย เอามา โอ้โหเละครับเรา เละครับ ยังไงครับป้อมนู้นก็โอ้โห ป้อมบนนะฮะ เราไม่ได้ไป ชูตสแลมดังนะครับผม โอ้โห นะฮะ ยังไงครับทีนี้ ครับ จะโดนไหมเราต้อง กันป้อมไว้นะฮะ กันแป้นบาสกันแป้นบาสเอาไว้นะครับนี่รอตรงนี้เลยรอตรงนี้เลย จะมาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเตรียมตัวไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อน มาครับมาครับแตกครับบอกเลยว่าแตกตรงนั้นน่ะไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับผม ไม่ทันแล้วครับ อย่า โอเคกลับครับกลับกลับกลับ ยังไงครับยังไงครับนี่เรา มา เอื้อตายสวยแล้วครับ คาปิกอน ช่วยหน่อยคาปิกอน แตกแน่ๆครับ มาดูครับผม เรานำครับแป้นบาสเรานำนะครับผมมาดูคะแนนกันนะฮะ ยังไงครับ โอ้โหนำครับผม800ต่อ200นะฮะเยี่ยมมากครับผมกดไลค์ให้เลยนะฮะกดไลค์นะครับผม ฝั่งนู้นด้วยนะฮะกดให้หมดนะครับผมโอเค นี่ฮะ เรียบร้อยครับผมไหนเราอยู่นี่ครับ ท้ายๆท้ายๆมาครับ มาดู เม็ดสีเหลืองเพิ่มนะครับผมเป็น3เม็ดแล้วนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม
จบกันไปแล้วนะครับกับช่วงกล้าเกรียน bug Rank 1 Match แจ่มจิตใส สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใด หรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุง สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี